เอาละครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับCommand Conquer Red Alert ภาคแรก ซึ่งเราจะต้องทำ mission คราวนี้ยังไงต่อเนี่ย บุกลุกคืบไปเรื่อยๆ เพื่อชิง ยุโรปคืน อันล่างข้างล่างมันเป็นซับไตเติลบอกว่าเสียงของไถ รถเข็น โอ้โชโนสเปียร์
Incredible!
มหัศจรรย์ มาก
We made it disappear and reappear,
พวกเราทำให้มัน หายทำให้หายไป แล้วกลับมา
but with very little control.
แต่ว่ามันยังคง ควบคุมได้นิด
We lost some men.
หน่อย แล้วเราก็สูญเสียคนไป
But do you have the control problem solved?
บางส่วนแต่ว่าคุณก็สามารถ
That is the heart of the Chronosphere project.
จัดการ ไอ ปัญหานี้ใช่ไหม
This is where you come in.
บอกว่า ไอ้สาย ก็บอกว่าคือนั่นแหละ
I wanted you to see this,
คือสิ่งที่จะต้องจัดการ
so you understand the importance of your next mission.
ทางนายพลก็บอกว่าเนี่ยแหละที่คุณต้องช่วย คุณเข้าใจไหม
The Chronosphere is being tested here,
อันนี้ แหละโชโนเซียนี่ได้ทดสอบที่นี่
at a research center outside Reich.
แล้วก็ที่ Research Center ที่
The Soviets recently learned of its location
Risk ซึ่ง
and have begun bombing it regularly.
โซเวียตรู้ตำแหน่งแล้วก็ พยายามทิ้งระเบิด
You must protect this research site.
ใส่ พวกคุณจะต้อง ปกป้องศูนย์วิจัยแห่งนี้
And the scientists working inside.
และก็มีนัก วิทยาศาสตร์หลายคน
Get to the base immediately and fortify it. We would evacuate the base, but
อยู่ข้างในภายในฐานศูนย์วิจัย ให้คุณกระทำไปตั้งป้อม
months of preparation would be wasted.
แล้วก็ทำการปกป้องฐาน
The buildings and their contents must remain operational
พวกเราใช้เวลาเป็นเดือนในการจัดการวิจัยโปรเจกต์นี้ขึ้นมา ให้ พยายาม
until the experiment is complete.
ป้องกันฐานจนกว่า การทดลองจะสำเร็จ นี่คือจุดเริ่มต้นของโชโนสเปียร์ใช่ไหมเนี่ย โอ้โหเรื่องหนึ่งยังใช้เครื่องบิน ใบพัดยิงปกปักปกปักอยู่เลย
Timer started.
วิจัยตัวโชโนสเปียร์
Reinforcements have arrived.
แล้วฐานใหญ่ปกป้องโชโนสเปียร์ตรงเนี้ยนะ นี่คือเครื่องปิดหมอก แล้วเ
Our base is under attack.
Awaiting order. Affirmative.
ราต้องทำยังไงเนี่ย
Vehicle affirmative.
เอา
Yes, sir.
โดนบอม ไปตั้งฐานตรงไหนดี มีฐานตรงไหนบ้าง ซ่อม
Repairing.
Tech Center
Awaiting orders.
Yes, sir. Affirmative.
Reporting.
Yes, sir. Acknowledged.
Acknowledged.
Unit lost.
Yeah. Yes, sir. Acknowledged.
Unit lost.
Affirmative. Acknowledged. Awaiting orders.
Lost.
โอ้
Unit lost.
ทำไมมันเยอะจังวะ
Vehicle reporting. Affirmative.
จะฝ่าไปได้ไหมเนี่ย อ๋อ หรือว่าจริงๆให้ตั้งฐานตรงนี้
Acknowledged. Reporting.
Unit lost.
Affirmative. Affirmative. Affirmative.
Yes, sir. Acknowledged.
เราต้องตั้งฐานตรงไหนเนี่ย
Affirmative.
มีแรงแร่ตรงนี้
Affirmative. Affirmative.
ถ้าตั้งข้างบนไปเลยอะหรือว่าต้องไปพาไปข้างล่าง
Affirmative.
เอาไงดีวะเนี่ย เอารถถังใหญ่วิ่งเข้ามาข้างล่าง โอ้แรงแร่ด้านล่างมี โอเค รถถังใหญ่วิ่งเข้ามาเร็ว
Yes, sir.
อันนี้ก็วาง
Affirmative. Acknowledged.
Vehicle acknowledged.
Unit lost. Repairing. Repairing.
การจะพังไม่ได้
Base is under attack.
เร็วเร็วเร็วรถถังใหญ่รีบวิ่งขึ้นมาเร็วเร็ว
40 minutes remaining. Training.
โอ้โหมีพาราบอมด้วย
Repairing. Unit ready.
เอาที่มึงสบายใจเลย รถถังใหญ่มึงจะวิ่งอ้อมทำไมวะ ไปซ่อมไปซ่อม
Unit ready.
Yes, sir.
ฐานใหญ่ตั้งมั่วๆก็ได้มั้งตั้งตรงนี้ก็ได้เร็ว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 
Repairing.
โอ้โหมันเครื่องบินเปิดหมอก
Cannot deploy here. Low power.
โอเค
Construction options.
โอ้ Advanced Power Pile
Repairing.
เราลงตรงไหนเนี่ย
Unit lost.
ลงไฟฟ้าลงไฟฟ้า ลงไฟฟ้า
Construction complete. Unit repaired.
Yes, sir.
ตั้งที่เดิมแม่ง
Repairing.
โอเคแล้วก็ลงรถถัง
Building.
รถแร่มีรถแร่ไม่ยอมเก็บวะแค่ตั้งรับก็พอใช่ไหมส่งคนออกไปวิ่งไปดูแถวนี้มียังไง
Unit repaired.
แหล่งแร่อย่างเดียวเหรอ
Affirmative.
โอเค งั้นตรงนี้ตั้ง
Reporting.
โอ้โหมียึดธงขึ้นบกได้งั้นตรงนี้ตั้งไอ้นี่
Reporting. Affirmative.
เดี๋ยว
Repairing.
ต้องการป้อมปืนกลด่วน
Vehicle reporting. Affirmative.
Yes, sir. Affirmative. Acknowledged.
Our base is under attack.
Acknowledged. Affirmative. Acknowledged.
แล้วเอาป้อมปืนกลวางๆเข้าไปป้อมปืนกลเกมนี้โหดมาก
Construction complete.
ราคาถูก
New construction options.
เป็นอะไรที่น่ารำคาญมาก
Building. Building.
วางป้อมปืนกลไปก่อนทหารไม่ต้อง หรือว่า spy ตัวเท่าไหร่เนี่ยตัว500ลองเอา
Construction complete.
spy
Training.
Awaiting orders.
Affirmative. Agreed.
เอารถไปไล่
Awaiting orders. Acknowledged.
มี V2
Acknowledged.
Unit ready.
Yes, sir. Acknowledged.
Commander. Indeed.
เอา spy เปิด map
On my way. Indeed.
Unit ready. Building. Repairing.
ก็ power pan โอ้โหมีแมมมอสตาย
Building.
Yes, sir. Reporting. Acknowledged.
Unit lost.
Affirmative.
Unit lost. Construction complete. Unit lost.
แมมมอสนี่สงสัยจะเอาไม่อยู่
Repairing. Building.
โอเค
Unit ready.
spy วิ่งไป ไหนละ
Yes, on my way.
spy วิ่งเข้าไปด้านบนจำได้แล้วถ้าเกิดว่าเอา
Indeed.
spy เข้าโรงอะไรต่างๆได้มันจะไอ้นี่
Construction complete.
มันจะราคาถูกเอ้ยไม่ใช่ปล้นเงินได้ให้รถแร่วิ่งเข้าง่ายๆข้างหน้ามีไอ้นี่อีก
Building.
Yes, sir.
ถอย
Acknowledged.
ทำไมยังหาฐานศัตรูไม่เจอเนี่ย
Unit ready. Construction complete.
โอ้ด้านนี้
Waiting order. Reporting. Affirmative.
Our base is under attack.
ซ่อมซ่อมซ่อม
Yes, sir. Affirmative.
ซ่อมทันไหมซ่อม
Building.
ฐานซ่อมพังไปแล้วฐานใหญ่รีบซ่อม
Repairing.
คนทั้งหลายแหล่
Yes, sir.
ไปช่วยกันยิงก่อน
At once. Yes, sir.
Repairing.
Acknowledged. Agree. Very well.
Unit lost.
Yes, sir.
Unit ready. Building. Unit lost.
Acknowledged. Affirmative. Very well.
แล้วยังไงโอ
Yes, sir.
้
Reporting.
Unit lost.
Affirmative.
รถถังเราไม่พอแล้วเนี่ย
Construction complete. Unit ready.
ตั้
Building. Unit lost.
งจิตบล็อก
Building.
Reporting at once.
Yes, sir. Affirmative.
โอ
Unit lost.
้ มึงเอาV2มาอีก
Awaiting order. Knowledge.
Construction complete.
Affirmative.
ไล่ตบ
Unit ready.
Yes, sir.
Reporting. Acknowledged.
30 minutes remaining.
อีก30 นาที
Repairing. Repairing.
มันขับเอาระเบิดทิ้งลงมาเรื่อยๆเลยเว้ย อ๋อมันขึ้นมา
Awaiting orders. Acknowledged.
ทางนี้
Yes, sir. Acknowledged. Affirmative. Acknowledged.
Unit lost. Repairing.
Yes, sir. Waiting orders.
เอาดีทอยเออร์มาเฝ้า
Affirmative. Acknowledged. Affirmative.
Building.
Reporting. Acknowledged. Affirmative.
โอ้โห เอาถ่านมา เพื่อการประหยัดตังค์ก็ว่าอยู่มันขึ้นมาจากทางไหนไอ้
Yes, sir. Affirmative.
Reporting.
นี่จะห
Base is under attack.
Acknowledged.
มดหลอด
Repairing.
โอ้ข้างหน้ามาอีก รถถังมา
Reporting. Affirmative.
Building.
พังไปแล้วจ้า
Yes, sir. Affirmative.
Construction complete.
Yes, sir. Acknowledged. Affirmative.
ไปตั้งตรงข้างหลังข้างหลัง
Yes, sir. Acknowledged. Vehicle affirmative. Acknowledged.
แล้วรวมพลังกัน
Vehicle
Unit ready.
ไล่ตบมัน
reporting. Affirmative.
Building. Repairing. Building.
Yes, sir. Acknowledged.
แล้วก็ไปซ่อมไปซ่อม
Reporting. Acknowledged.
Construction complete. Unit ready. Unit repaired.
ซ่อมปืนกลปืนกลสร้างเร็ว
Building.
บอมปืนกลวางไว้ก่อน ราคาถูก
Construction complete. Building.
แล้วไอ้ฝั่งนี้ เอ้าตายเหรอ ตายได้ไงอ่ะ
Construction complete.
โอ้สปายตาย
Training.
นี่มาเหรอ โดนรถแม่เหยียบ โอ้โห หมดคำพูด
Unit ready.
Yes, sir. On my way. For king and country. On my way.
Vehicle affirmative.
ไม่น่าจะมี หมานะ
Vehicle reporting. Vehicle affirmative.
ต้องดูต่อไปนี่ดูไอ้นี่ดี
Repairing.
ๆ นี่ก็ซ่อมเอา
Repairing.
โอ้โห
Awaiting order. Yes, sir. Acknowledged.
ลุม
Yes, sir.
หนี
Affirmative.
Awaiting order. Acknowledged.
Building. Unit repaired. Unit lost.
โอ้
Building. Our base is under attack.
Yes, sir. Awaiting order. Affirmative. Acknowledged.
ก็ว่าอยู่
Repairing. Unit ready.
โรงแรมไม่พอ
Building.
โอเค ซ่อมไปเรื่อยๆ รวบรวมรถถังก็เยอะ
Commander.
เจอแล้ว
Unit ready. Building.
เอา
For king and country.
นั่นแหละใส่เข้าลงแร่ดูที่ได้ตังค์เท่าไหร่
On my way. On my way.
Building infiltrated.
ไม่เห็นได้ตังค์เลยวะ
Unit ready. Building. Construction complete. On hold. Cancel.
ฝั่งนู้นเงินหมดแล้วอ่ะ มันเลยแบบว่ามาทางนี้
Repairing.
งั้นถ้าเกิดตั้งสปาย
Training.
โอ้โหมาทุกทาง
Yes, sir. Vehicle reporting.
Unit ready.
Affirmative.
Repairing. Unit lost.
Yes, sir. Acknowledged. Acknowledged. Affirmative.
ไล่อัดไล่อัด
Reporting.
Unit lost.
Yes, sir. Affirmative.
Reporting.
Yes, sir.
โอ้โหมันไล่รถแร่
Acknowledged.
ไปเก็บข้างหลัง
Affirmative.
Reporting. Acknowledged. Awaiting or knowledge. Affirmative.
20 minutes remaining.
20 นาที โอ้อย่ายิงกำแพงดิ
Awaiting affirmative. Acknowledged. Awaiting order.
Our base is under attack.
Acknowledged.
Vehicle affirmative. Acknowledged.
Repairing.
Awaiting order. Affirmative.
Yes, sir. Affirmative.
Repairing.
แล้วสปายนี่มันทำอะไรได้บ้างวะเนี่ย
Training. Repairing.
ถ้าสปายเข้าลงรถถังเราจะได้อะไรเนี่ย
Unit lost. Unit ready.
Yes, sir. Acknowledged.
ต้องเอารถถังมาเยอะๆ
Affirmative.
Repairing. Unit repaired.
ลงแร่ลงแร่ ลงแร่น้อยไปนี่เอง
Repairing.
ลงแร่ ขาดลงแร่ไม่น่าทำไมถึงเก็บช้าเอา
Building.
โอ
Repairing.
้
Yes, sir. Affirmative. Acknowledged.
On hold. Cancel. Building. Unit lost.
พัง แล้วก็พัง
Yes, sir. Affirmative. Affirmative.
โอ้ข้างหน้าอีกแวมอส
Construction complete.
Affirmative.
Cannot deploy here.
Yes, sir. Reporting.
Awaiting affirmative.
แมมมอสลุย
Acknowledged.
ซ่อมทันไม่ทันอีก
Building.
Yes, sir.
Yes, sir. Acknowledged. Awaiting orders. Acknowledged.
Reporting.
Unit lost.
Yes, sir. Affirmative.
แมมมอส2ตัว3ตัว
Construction complete. Building.
ซ่อมซ่อมซ่อม
Repairing.
Waiting order. Affirmative.
Construction complete. Cannot deploy here. Building. Repairing. Repairing.
โรงแร่ต้อง3โรง
Construction complete.
โรงแร่ไม่พอนี่เอง ด้านนี้เพิ่ม แล้ววาง
Building.
ไอ้นี่ใหม่สปายออกมาใหม่ลืมไปเลยว่า
Training.
มันลืมเอาไปดูเลยว่ามันได้อะไร แต่ว่ามันไม่เหมือนไอ้เนี่ยหรอกไม่เหมือนภาค2เหมือนจะไม่ค่อย work เท่าไหร่
Construction complete. Unit ready.
อย่างน้อยตั้งไอ้นี่ก็ราคาถูก
Building. Unit lost.
600
Building.
เฮ้ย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 มีข้างหลังด้วย
Repairing.
รถแร่โดนเล่น
Reporting. Yes, sir.
รถแร่โดนเล่น
Affirmative.
Construction complete.
Affirmative.
โอ้โห
Affirmative.
มึงจะมาทุกทางเลยใช่ไหม
Awaiting orders.
Vehicle reporting.
Acknowledged.
รถแร่แพงนะเฮ้ย
Unit ready. Building. Our base is under attack.
ตอบเข้าไป
Vehicle reporting.
อีก12 นาที
Affirmative.
Unit ready. Building. Unit lost. Building.
Yes, sir.
Unit lost.
Affirmative.
Unit ready.
Yes, sir.
Building.
Awaiting orders. Affirmative.
แม่ง
Unit lost.
ไม่มีที่ไหนปลอดภัยเลยใช่ไหมเนี่ย
Acknowledged.
สปายออกมา แล้วเอาเข้าลงรถถังเลย
Yes, sir. On my way.
Unit ready.
พลาดไปตอนแรกอะสร้างโรงแรกไม่ทันอะ
Building.
มาทางไหนอีกเนี่ย
Construction complete. Unit ready.
Reporting. Affirmative.
Building.
Yes, sir.
Repairing.
ตรงนี้ โอเคแล้วสร้างป้อม
Building.
โอ้โห มาขนาดนี้
On hold. Cancel.
โอ้โห
Building.
medium tank เลยจ้า
Unit repaired.
Waiting order.
Reporting.
10 minutes remaining.
Acknowledged.
Construction complete. Repairing.
ตาย โอ้โห ต้องเล่นฝั่งบนก่อน
Yes, sir. Acknowledged. Acknowledged.
Unit ready.
Acknowledged.
Building.
Affirmative.
Repairing.
Yes, sir. Awaiting order. Acknowledged.
เร็ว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 โอ้โหต้านไม่อยู่ ไม่เป็นไรราคาถูก
Affirmative.
บนหรือล่างดีวะเนี่ยล่าง
Our base is under attack.
Awaiting order. Acknowledged.
Unit ready. Building.
Yes, sir.
Vehicle reporting. Affirmative.
ป้อมอย่างถูกเลยราคาถูกมาก
Repairing.
Yes, sir. Acknowledged.
เทียบกับรถถัง
Affirmative.
โอ้โหพิวไม่ทัน
Yes, sir.
Waiting orders.
Unit ready.
Affirmative. Acknowledged.
Building.
Yes, sir. Affirmative.
Naval unit lost.
Vehicle reporting.
Yes, sir.
Construction complete.
Affirmative.
เอาละ
Vehicle
Yes, sir.
ทีนี้
reporting.
ไปไล่ข้างล่าง
Affirmative.
หยิบบล็อกก่อนแล้วกัน
Building.
ซ่อม
Repairing. Unit lost. Construction complete.
โอ้โห
Yes, sir.
ฐานไปแล้วเนี่ย
Affirmative.
วิ่งกลับมาช่วยฐานครึ่งนึง
Unit lost.
Acknowledged. Affirmative.
มึงเอาอโพ
Low power.
มึงเอาโพมาลุย
Repairing. Unit lost.
ซ่อม
Unit lost.
สร้างรถถังเพิ่ม
Building.
โอ้โห ไม่อยู่ฐานแป๊บเดียวมึงเล่นตากูตายับเลย
Building.
Reporting. Affirmative. Acknowledged. Acknowledged.
ศัตรูอยู่ใกล้ๆก็ช่วยๆกันยิงก่อน
Unit lost.
Yes, sir. Yes, sir.
Unit ready. Building.
ศัตรูอยู่ใกล้ๆ
Construction complete.
ไม่ช่วยกันยิงเลย
Building.
Waiting orders.
Unit lost.
Affirmative. Acknowledged.
Repairing. Construction complete.
ลงตรงไหนดีวะตรงนี้
Warning, 5 minutes remaining.
Yes, sir. Acknowledged.
Our base is under attack.
Vehicle reporting. Affirmative.
Unit ready. Building. Unit lost.
Ready and waiting. Affirmative.
ฝั่งนี้ก็ซ่อมแทบไม่ทัน
Repairing.
ฝั่งนู้นฝั่ง นั้น
Unit lost.
Yes, sir. Yes, sir. Acknowledged.
มันยิงล่มตรงไหนอีก เนี่ย
Unit ready. Unit lost. Building. Warning, 4 minutes remaining.
4 นาที
Yes, sir.
ไปไล่มัน
Acknowledged.
แม่งเล่นซะ
Construction complete.
รถแรกกูปิวหมดเลย
Building. Building.
โอ้
Insufficient funds.
Vehicle reporting.
รถแรกโดนเล่นหมดเลยอะ
Yes, sir. Affirmative. Acknowledged. Yes, sir. Affirmative.
Warning, 3 minutes remaining.
อีก 3 นาที
Repairing.
รถแรกเหลือคันเดียว อ๋อเหลือ2 คัน
Yes, sir.
Reporting.
ไปเก็บใกล้ๆ น่าจะการทันหรือเปล่าวะเนี่ย
Vehicle reporting.
ฝั่งด้านนี้
Yes, sir. Acknowledged.
Warning, 2 minutes remaining.
Affirmative. Affirmative.
แล้วก็จัดการ น่าจะโอเคแล้ว แล้วเมื่อกี้นี่สปายเราวิ่งถึงไหมเนี่ย น่าจะถึง ไม่น่าจะถึงมั้ง1 นาที
Yes, sir. Affirmative.
Construction complete.
Yes, sir.
Unit lost.
Reporting. Acknowledged.
Warning, 1 minute remaining.
Yes, sir. Ready and waiting.
ไปเก็บแร่ด้านนู้นไปเก็บแร่ด้าน
Unit lost.
Yes, sir.
นู้น
Affirmative. Acknowledged.
โอเคโปโชโนเปียจะทำงานได้แล้ว ต้องฟื้นพละกำลังรถแร่ก่อนเมื่อกี้โดนเอาหนักไปหน่อย
Unit ready. Build. Mission accomplished.
เรียบร้อย โอ้โห โชโนเทเปียทำงานแล้ว แล้วเมื่อกี้มันทำงานยังไงอะหยุดเวลาเหรอ โอเค mission ต่อไป สงสัย ยุบอันไหนข้างบน ซึ่งก็คือ ไม่ว่าบนกับล่างมันก็คล้ายๆกันแหละ แค่แบบว่าตำแหน่งของวัตถุมันจะอยู่คนละแบบ
Commander,
ผู้บัญชาการ
I believe we may well be at the turning point of this war.
ฉันเชื่อว่าพวกเรา เนี่ย ถึง จุดเปลี่ยนของสงครามแล้ว
With Stalin's Iron Curtain offline and the success of the Chronosphere,
ด้วย Iron Curtain ของ
victory
สตาลีน ตอนนี้ออฟไลน์ไปแล้ว
is finally within our grasp.
แล้วก็โชโน
However,
เปียของเราทำสำเร็จคราวนี้แหละ ชัยชนะอยู่ไม่
there is still much to be done.
ไกล แต่ว่ามันก็ยังคงเหลือหลายอย่าง ที่เราต้องทำ
One of our spies has confirmed our worst fears.
หนึ่งใน spy ของเราเนี่ย ได้ confirm ว่ามัน
The Russians have developed a weapon greater than anything previously known, an atomic
ความน่ากลัวสูงสุดได้สำเร็จ ซึ่ง น่ากลัวที่สุดที่ได้เจอก็คือ
bomb.
atomic bomb
Stalin
สตาลินวางแผนที่
plans to unleash these bombs on several European cities.
จะปล่อย ระเบิดนี้ในเมืองของยุโรป
If he succeeds, all we have worked for,
หลายๆเมืองถ้าเกิดว่าเขา ทำสำเร็จ
as a race, as allies, will be for naught.
เนี่ย เผ่าพันธุ์ของเราที่เป็นพันธมิตรเนี่ยก็จะกลายเป็นซาก
This is Major Vladimir Kosygin,
อย่างนี้ก็คือ
one of Stalin's key atomic strategists.
นายพล เมเจอร์โกวาซิสหนึ่งใน ยุทธศาสตร์
Intelligence indicates that he has vital information on Stalin's plans for this new weapon.
กุญแจยุทธศาสตร์ ของ โซเวียต ซึ่งทางหน่วย ข่าวกรองเนี่ยได้บอกว่า ข้อมูลของ
Kosygin
แผนของสตา
is appalled by Stalin's methods and is ready to defect.
ลีนนี่อยู่ด้านนี้ ดังนั้น
Apparently, Stalin plans to use his own troops as sacrificial lambs to draw our forces into a trap.
สตาลินเนี่ยจะใช้ ทหารของเขา เพื่อ ที่จะ สังเวย เป็นแกะ สังเวย
Once V takes the bait,
ในการที่
he drops a bomb.
สร้างกับดักขึ้นมา แล้ว เขาก็จะทิ้ง
You will find Kosygin here,
ระเบิดมา
in the Riha compound.
ซึ่งคุณจะต้องไปหาไอ้นาย
Direct the spy past that compound's defenses
พลคนนี้ ส่ง spy ผ่าน
to the command center.
เข้าไป ที่ Command Center
Once you reach Kosygin,
แล้วเมื่อคุณไปถึงโควินเนี่ยพา
get your APCs in and Kosygin out.
APC แล้วก็ไปดึงโควินออกมา ก็คือไอ้นายพลยุทธศาสตร์คนเมื่อกี้แหละ
Reinforcements have arrived.
โอ้โหมีฐานด้วย ถ้าใจนานตรงเคยคงต้องต่อกัน part หน้าครับ